เอายัง เวลาที่ คนถามมากเลยนะว่าเวลาปวดไอ้ส้นเท้าอ่ะอย่างเงี้ย ปวดส้นเท้าปวดรองช้ำเนี่ยเขาทำยังไงนะเราใช้อันนี้เลยใช้กะลานะโดยสอนวิธีการเหยียบ กะลาให้ดูนี่อย่างนี้ นี่ นะ เราจะยืดน่องก่อน นะยืดน่อง
เมื่อกี้หนูเล่นข้างในไม่ได้ยินหรอ
เฮ้ยเขาถ่ายอยู่เราจะมาคุยทำไมนี่เขายืดน่องอย่างนี้ อย่างนี้นะ มาดูใกล้ๆสิถ่ายลงมา อย่างนี้นะ นี่ เนี่ยคือเรายืดน่องก่อนเนี่ย การเหยียบกะลาเนี่ยมันสามารถที่จะรักษาการเมื่อยเท้าได้นี่พอเรายืดเสร็จแล้วเราก็เหยียบกะลา เดี๋ยวอาจารย์แดงสอนให้ดูนะว่าเวลาเราเหยียบยังไง นะ หลักการเหยียบกะลาคือเราจะใช้น้ำหนักตัวเราลงทีละข้างอย่างนี้ นะเอาง่ายๆนะสมมุติว่าเราปวด แถวนี้นะแถวบริเวณเนี้ยถ้าเรามีปัญหาเมื่อยตรงบ่าเนี่ยจะเหยียบเน้นแถวนี้อย่างนี้ ข้างๆไงข้างๆกะลาเนี่ย ลงน้ำหนักตัวเรานะ ข้างๆกะลาอย่างนี้ อันนี้คือเราเหยียบเพื่อเราคลายฝ่าเท้าที่มันเมื่อยนะ แต่ถ้าเรามีปัญหาปวดแถวเนี้ย แถวตรงกลางฝ่าเท้าเนี่ยแปลว่าระบบการย่อยอาหารเราไม่ดีเนี่ย แต่ถ้าเป็นแถวเนี้ยก็คือระบบของตัวเชิงกรานเราไม่ดีก็คือ พวกที่มันปวด ระบบการ เนี่ยปวดช่องท้องน้อยอย่างเงี้ย นะ แล้วก็เน้นตรงนี้ งั้นคนที่ปวดเหมือนคล้ายๆกับว่าปวดส้นเท้าประจำเนี่ยต้องดูหน่อยนะว่ามีปัญหาที่ปวดท้องน้อยด้วยหรือเปล่านะอย่างนี้นะเห็นไหมขึง ถ้าเราปวดคอเนี่ยเจอเยอะมากคนปวดคอนี่ลองมาแล้วนะ ปวดคอเราจะเหยียบระหว่างแง่งตรงนี้ นะสมมติเราปวดคอนะ เราก็เหยียบอย่างนี้ แง่งตรงแง่งระหว่างแง่งที่จะบอกเนี่ยนะ ขย่งเท้าอย่างนี้นะ เนี่ยมันจะเจ็บมากเลยนะ ยืนเท้าเดียว นะ จับด้วยนะนี่ดูถ่ายตรงบนนี่ต้องมีการจับด้วยเราจะไม่ยืนโชว์อย่างนี้ล้มได้จับด้วยนะแต่ถ้าเราเจ็บตรงส้นเท้าอย่างเงี้ยต้องเหยียบขางออย่างนี้ อย่างนี้ต้องงออย่างนี้นะเป็นที่ถามที่เขียนมาถามว่าเป็นส้นเท้าเหยียบยังไงเนี่ยเหยียบขางออย่างนี้ อย่างนี้นะเนี่ยเราใช้ส้นเท้าคลึงขาอย่างนี้ เนี่ย เขาเห็นกันไหม มีคนถามไหม โอ้โหนี่ใช้ เด็กๆถ่ายทำให้นะเนี่ยเก่งมากเลยนะเนี่ยอย่างนี้นะส้นเท้าอย่างนี้นะ เราจะไม่ขึ้นทั้งเท้านะถ้าเป็นรองช้ำเพราะมันจะเจ็บมาก เราใช้ส้นเท้าเหยียบครึ่งอย่างนี้ นะให้งอด้วยนะอย่างนี้นะ กะลาเนี่ยโอเคเลยนะอาจารย์ว่ามันเป็นตัวที่ช่วยได้เยอะมาก ถ้าเราไม่เมื่อยเราเหยียบไปเลยเนี่ยขึ้นแต่ถ้าเมื่อยต้องขึ้นสองเท้าอย่างนี้ โยกไปนะประมาณสัก5 นาทีอย่างนี้เห็นไหม เห็นการโยกเท้าไหมโยกให้ทั่วนะ อันนี้คือเราเหยียบเพื่อนวดเท้าแต่เราต้องจับด้วยนะถ้าเราไม่จับนี่มันจะเจ็บมากนะ ถามได้นะถ้ามีใครจะถามอะไร เราก็ถามอาจารย์มา มีไหมมีถามอะไรไหมอย่างนี้มีแต่สวัสดีเฉย นะเวลาเหยียบต้องอย่ากินข้าว ใหม่ๆไปเหยียบไม่ได้นะมันจะจุกก็คืออย่างนี้ เหยียบเลยนี่เป็นการนวดเท้านะอาจารย์ต้องนวดเท้าทุกเย็นนะทุกเช้าเวลาเรายืนทั้งวันเราก็มานวดเท้าก่อนนอนนะวางเท้าไว้บนหมอนให้มันไหลกลับนะแต่ตอนเช้าเนี่ยจะตึงมากเหยียบไปพื้นไม่ได้เนี่ยเราต้องมาคึงค่อยๆยืดนะยืดอย่างนี้ นะเหยียบกะลาทุกวัน นะเหยียบไปแนวขอบแนวขอบจะเป็นสะบักนะอย่าลืมนะนี่เห็นไหมแนวขอบถ้าแนวร่องนี้ก็คือปวดแก้ปวดคอถ้าแนวด้านในเนี่ยมันจะแก้ปวดเข่าไอ้ปวดหลังแต่ไม่ต้องเหยียบเพราะมันจะลื่นนะแต่ถ้าเป็นส้นเท้าก็ค่อยๆคึงดู นะ ถ้าใครลองมาเหยียบดูนะเหยียบซื้อกะลาแล้วไปเหยียบนะ จะเห็นซื้อทุกคนเลยห้ามลองเพราะลองเราต้องติดใจมากมันจะสบายเท้ามากนะการเหยียบกะลาเนี่ย
ปวดเอวต้องแก้ตรงไหน
ปวดเอวก็คือเหยียบตรงนี้แต่หมายถึงว่าตรงนี้ไงตรงด้านใน แต่จริงๆมันจะลื่นก็คือต้องเหยียบอย่างนี้ค่อยๆแนวในอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ถ้าเป็นการรักษาเนี่ยให้เหยียบทีละขาอย่างนี้ นะเหยียบด้วยกะลาอันเดียวนะให้ นะแต่ถ้าเป็นเพื่อสุขภาพต้องเหยียบสองอัน เหยียบสองข้างอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่
ปวดช่วงบนเอวหลัง
นั่นแหละฉันก็คือนวดด้านในแนวนิ้วหัวแม่เท้า นะ
ปวดกล้ามเนื้อแขน
ปวดกล้ามเนื้อแขนจะเหยียบแนวนิ้วก้อยอย่างนี้ตรงบ่านี่อย่างนี้ ถ้าเกิดจริงๆเราไม่รู้ว่าเราปวดตรงไหนเราก็เหยียบไปให้มันทั่วๆตรงที่มันเจ็บที่สุดน่ะเราก็มาดูกราฟมันจะมีรูปภาพเท้า ตรงนั้นแหละเป็นจุดสะท้อนเราเรียกว่า reflexology การสะท้อนที่ฝ่าเท้านะเราก็ให้กะลาเนี่ยเป็นตัวรักษา นะสมัยก่อนเนี่ยเราใช้กะลาเนี่ยไปสอนคนไข้นะสอนประชาชนไปเหยียบโอ้โหขายดีมาก ฮะเมื่อยแล้ว เห็นเขาเห็นไหมลองถ่ายเขาเห็นนะไม่ใช่ถ่ายไปตรงอื่นนะ
กะลาราคาเท่าไหร่คะ
กะลาเนี่ยราคาคู่หนึ่งนี่ก็คือ180 บาทรวมส่งนะถ้ามาซื้อที่คลินิกก็150 บาทค่าส่ง30 บาท ใช้ดีนะใช้ดีมาก นะ
ถ้าปวดต้นคอ
ปวดคอนี่ไงนี่ปวดคอที่เจอเยอะนี่ให้เหยียบอย่างนี้จริงๆตอนสมัยก่อนผู้อำนวยการหมอสุรัตน์แค่เหยียบแค่อย่างนี้นะแค่เหยียบอย่างนี้นะ ตรงนี้นะแล้วก็ย่อลงไป <coughs> อย่างนี้นะโหมันจะปื๊ดเลยนะแต่อาจารย์ว่ามันโหดไปให้เหยียบตรงนิ้วแถวง่ามนิ้วระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ย นิ้วชี้เท้านี่นะมันจะโอเคอยู่ อย่างนี้แต่จริงๆก็คือเหยียบไปทั่วๆเพราะมันเป็นการรักษาแค่สะท้อนมันไม่ได้ว่าเป็นการที่เราให้เรามารักษาว่ามันรักษาได้หรือเปล่าเพราะเรายังไม่ได้วิจัยแต่แค่เราเหยียบไปเพื่อให้มันแบบเอ้ยเมื่อยหายเมื่อยเท้าอะไรเงี้ย นะลองขึ้นมาเหยียบดูเนี่ยอาจารย์คุยไปเหยียบไปเนี่ยก็ประมาณ5 นาทีแล้วรู้สึกว่าโล่งแล้วก็เลยอยากจะมา มีเพราะมีคนถามเยอะมากเลยว่ากะลาเนี่ยมันเหยียบยังไงนะ เริ่มต้นก็คือยืดก่อน ยืดน่องนะ5 นาทีแต่ถ้าเป็นอาจารย์ไม่ต้องยืดแล้วเพราะอาจารย์เหยียบทุกวันแล้วก็ขึ้นเหยียบอย่างเงี้ยโยกย่ำนะย่ำนี่คืออันนี้เรียกว่าการย่ำแต่จริงๆโยกตัวนะโยกตัว เห็นไหมเห็นการโยกตัวไหม โยกให้ทั่วๆ นะ ซื้อดีนะใช้ดีเนี่ยก็ส่งไปเต็มเลยคนสั่งมาเต็มเลยต้องส่งไปละ ส่งไปเมืองนอกด้วย ขายดี <laughs> โอเคนะ เราไปเหยียบดูแล้วก็ ไอ้นั่นดูว่ามันเป็นยังไง โอเคละ